สวัสดีครับ กับผมนายเอกพจน์ หว้าน้ำคำ รหัสนักศึกษา 6340701337 หมู่ 3 วันนี้กับผมจะมาสรุปการอ่านเอกสารคำสอนวิชาการพัฒนาทางการเมือง บทที่ 1 ความหมายและจุดมุ่งหมายของการพัฒนาทางการเมือง สรุปได้ว่า ในกระบวนการทางการศึกษาเพื่อทำความเข้าใจหรือเพื่อแสวงหาคำตอบใดๆ นั้นนักวิชาการได้พยายามที่จะทำความเข้าใจกับหน่วยทางการเมือง ตลอดจนกระบวนการทางการเมืองต่างๆ โดยการนำมาเปรียบเทียบกันตลอดเวลา ทั้งนี้เพื่อที่จะหาลักษณะรวมที่เป็นหลักการ หลักการที่ได้จากการศึกษาเปรียบเทียบนี้ใช่ว่าจะเหมือนกันหรือสอดคล้องกันทั้งหมด แต่ละหลักการจะมีข้อจำกัดมากมาย เช่น บ้างเป็นนามธรรมเกินไป บ้างมีอคติในเชิงอุดมการณ์ ไม่สามารถใช้ได้กับทุกระบบการเมือง เป็นต้น ฉะนั้นในการศึกษาการพัฒนาการเมือง เมื่อศึกษาโดยใช้หลักการใดๆ เป็นแนวคิด นอกจากจะต้องคำนึงถึงข้อจำกัดดังกล่าวแล้ว จะพบว่าสภาพแวดล้อม รวมถึงกระบวนการทางการเศรษฐกิจ สังคมของหน่วยทางการเมืองที่นำมาศึกษานั้นมีความสำคัญไม่น้อยกว่ากัน สิ่งหนึ่งที่จะต้องรำลึกไว้เสมอ คือ ข้อคิดในเชิงตรรกะที่ว่าไม่มีปรากฏการณ์ทางการเมืองใดที่เกิดขึ้นโดยปราศจากผู้กระทำ บทที่ 2 แนวคิดทฤษฎีว่าด้วยพัฒนาทางการเมือง สรุปได้ว่า การศึกษาการพัฒนาการเมือง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาการเมืองเปรียบเทียบเป็นความพยายามของนักวิชาการทางสังคมศาสตร์ที่ต้องการจะเข้าใจปัญหาและปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศ โดยพัฒนาด้วยเหตุนี้นักวิชาการจึงจำเป็นต้องวางกรอบและแนวการศึกษา วิเคราะห์ของตนเพื่อจะช่วยให้ข้อมูลต่างๆ ที่ได้รับมาสามารถที่จะแจกแจงแยกแยะและใช้ประโยชน์โดยสนองต่อเป้าหมายประสงค์ของการค้นคว้าได้เป็นอย่างดี และเป็นระเบียบยิ่งขึ้น แนวการคิดแต่ละแนว จะมีข้อสมมติฐานเบื้องต้น กรอบและกระบวนการในการศึกษาแตกต่างกันไป นักศึกษาแนวการวิเคราะห์ต่างๆ แหล่งนี้ใช่ว่าจะกระทำเพื่อที่จะมุ่งหาแนวสากลที่สามารถใช้ได้กับทุกกาลและเทศะ แต่เพื่อที่จะให้ทราบอย่างหยาบๆ ว่าแต่ละแนวมีแนวคิดอย่างไร นอกจากนี้เราจะพบว่าแนวการวิเคราะห์แต่ละแนวต่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวของมันเอง ฉะนั้น ในการนำเอาแนวการวิเคราะห์ใดๆ มาเป็นกรอบในการศึกษา จึงต้องพึงสังวรในข้อจำกัดเหล่านั้นด้วยครับผม บทที่ 3 วิวัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปกครองของสังคมไทยและสังคมโลก สรุปได้ว่า จะเห็นได้ว่าวิวัฒนาการทางการเมืองการปกครองของสังคมไทยและระดับขั้นตอนการพัฒนาเป็นลำดับ ซึ่งหลังจากมีการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 ทำให้ไทยมีการพัฒนาประเทศมาเป็นลำดับ อย่างไรก็ตามด้านกระบวนการการพัฒนาทางเศรษฐกิจและการศึกษา ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งของสังคมไทยและสังคมโลก นั้นมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านอื่นๆ โดยเฉพาะทางการเมือง ด้วยเช่นกัน กระบวนการศึกษาพัฒนาการพัฒนาเศรษฐกิจ นั้นเป็นกระบวนการหนึ่งที่จะนำความทันสมัยมาสู่สังคมไทยและสังคมโลก มีการสร้างระบบอุตสาหกรรมพัฒนาเทคโนโลยีอย่างกว้างขวาง ในขณะที่ประชากรจะอพยพเข้ามาทำงานหางานทำในแหล่งอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น เมืองจึงเกิดขึ้นตามมา เมื่อมีเมืองมีการอุตสาหกรรม จะส่งผลให้รัฐจำเป็นต้องจัดการศึกษาให้กับเยาวชนเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่รอดในสังคมได้ผลที่ตามมาจากการพัฒนาเศรษฐกิจและการศึกษาคือ ความคาดหวังที่ประชาชนต้องการจะให้รัฐตอบสนองตอบจะมีเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้ เพราะความคิดความเชื่อแบบดั้งเดิมที่เคยมองว่าสภาพขาดแคลนอันอับจนนั้นเป็นผลมาจากกรรมเก่าหรือการลงโทษจากเทวดาฟ้าดินได้ค่อยๆหมดไปจากสังคม ซึ่งความคาดหวังและผิดหวังจากการสนองตอบของรัฐ จะส่งผลให้รัฐขาดเสถียรภาพทางการเมืองโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญยิ่งประเทศกำลังพัฒนา บทที่ 4 การสร้างความทันสมัย สรุปได้ว่า กระบวนการสร้างความทันสมัยเป็นกระบวนการทางเศรษฐกิจสังคมที่จะต้องเกิดขึ้นในทุกสังคมโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ที่สำคัญคือกระบวนการนี้ส่วนสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับกิจกรรมและการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ในแทบทุกด้าน โดยเฉพาะกิจกรรมทางการเมือง สังคมใดที่ทันสมัยมากขึ้น หาได้หมายความว่าสังคมนั้นจะมีความร่มเย็นเป็นสุขเสมอไป ในสังคมที่กระบวนการสร้างความทันสมัยเป็นไปอย่างรวดเร็ว นักวิชาการพบว่าจะเกิดแรงผลักดันให้มีการปฏิรูปทางการเมืองและการบริหารได้ง่าย นอกจากนี้จะพบว่ากระบวนการสร้างความทันสมัยยังมีความสัมพันธ์กับสภาพของระบบการเมืองอย่างใกล้ชิด กล่าวคือ ระบบการเมืองของสังคมที่มีความทันสมัยมากๆ มักจะเป็นระบบการเมืองที่ทันสมัยด้วย อย่างไรก็ตาม บ้านเมืองที่มีระบบการเมืองที่ทันสมัยนั้น หาได้หมายความว่าระดับของการพัฒนาทางการเมืองจะสูงตามไปด้วย นักวิชาการจำนวนหนึ่งยอมรับว่า ความทันสมัยของระบบการเมืองเป็นพื้นฐานที่สำคัญประการหนึ่งของการพัฒนาการเมืองโดยเฉพาะในสังคมไทยในปัจจุบัน
I can't seem to
บทที่ 5 วัฒนธรรมทางการเมือง สรุปได้ว่า แม้ว่าวัฒนธรรมทางการเมืองจะมีลักษณะเป็นนามธรรม กล่าวคือเป็นรูปแบบแผนของทัศนคติ หรือความโน้มเอียงทางความเชื่อและสภาวะอารมณ์ของคนในสังคม แต่นับได้ว่าวัฒนธรรมทางการเมืองเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลยิ่งในฐานะที่เป็นตัวกำหนดกรอบพฤติกรรมทางการเมือง ตลอดจนกิจกรรมทางการเมืองของบุคคล ฉะนั้นในการที่จะทำความเข้าใจปรากฏการณ์ทางการเมืองใดๆ ที่เกิดขึ้น วัฒนธรรมทางการเมืองจึงเป็นตัวแปรที่สำคัญตัวหนึ่งที่จะต้องนำมาพิจารณา ด้วยเหตุที่ว่าสังคมแต่ละสังคมมีขนบธรรมเนียมประเพณี กระบวนการทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ตลอดจนประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ต่างกัน จึงเป็นผลให้วัฒนธรรมทางการเมืองแตกต่างกัน การทำความเข้าใจลักษณะของวัฒนธรรมทางการเมืองจึงจำเป็นต้องศึกษาจากแหล่งที่มา โดยเฉพาะจากกระบวนการการเรียนรู้ทางการเมืองของสังคมนั้นๆ ด้วย อย่างไรก็ตามในการพัฒนา อาจจะศึกษาลักษณะของวัฒนธรรมทางการเมืองของสังคมไทยใดๆ ได้โดยพิจารณาจากทัศนคติในความชอบธรรมของระบบทางการเมือง ลักษณะแนวโน้มของการมีส่วนร่วมทางการเมืองประชาชนและนโยบายของรัฐ บทที่ 6 การมีส่วนร่วมทางการเมือง สรุปได้ว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองมีความเกี่ยวเนื่องกับปัจจัยต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะในแวดวงการของการพัฒนาทางการเมือง ซึ่งมองกันว่าการมีส่วนร่วมนี้เป็นลักษณะทางการเมืองที่สำคัญยิ่งของระบบการเมืองที่ทันสมัย และเป็นรากฐานที่สำคัญของระบบการเมืองที่พัฒนาแล้ว มีคำถามที่ว่าทำไมและโดยทางใดที่จะส่งเสริมให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองในอัตราสูง จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับนักวิชาการที่จะแสวงหาคำตอบ ซึ่งคำตอบของนักวิชาการแต่ละคนแต่ละสำนักจึงมีอยู่มากมายตามแง่มุมของการมองปัญหา ในปัจจุบันแม้หลายประเทศจะมีระบบประชาธิปไตยแบบตัวแทนเป็นรากฐานของการปกครองประเทศ แต่ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมนั้นยังเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอยู่เนื่องจากมีนัยของการคืนอำนาจให้กลับไปสู่ประชาชนอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ดี ประชาธิปไตยแบบนี้มีข้อสังเกตที่น่าสนใจอยู่หลาย หลายประการเช่นกัน จึงทำให้น่าคิดไปว่าควรจะเลือกประชาธิปไตยแบบนี้มีส่วนร่วมเข้ามาทดแทนประชาธิปไตยแบบตัวแทนกันหรือไม่ หรือว่าควรจะเลือกใช้ทั้งสองแบบควบคู่กัน จนจะทำให้ประชาธิปไตยที่มีความเข้มแข็งมากเกิดขึ้นไปต่อได้ไปต่อมากขึ้นครับ บทที่ 7 การสร้างสถาบันทางการเมือง สรุปได้ว่าสถาบันการทางการเมืองหมายถึง แบบแผนที่ถูกสร้างขึ้นมา หรือดำรงไว้ซึ่งพฤติกรรมทางการเมืองซึ่งอาจเป็นหรือไม่เป็นทางการ มีหน้าที่ในการสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในสังคม ยุติปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง และเป็นหลักประกันซึ่งเสถียรภาพของระบบการเมืองที่จะสามารถดำเนินกิจกรรมและดำรงอยู่ได้ภายใต้สภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่หากมองเปรียบเทียบซึ่งสถาบันทางการเมืองของไทยตลอดระยะเวลา 8 ทศวรรษที่ผ่านมาหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทยนั้น ได้เกิดการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองโดยตลอด ซึ่งทุกครั้งล้วนส่งผลกระทบโดยตรงต่อสถาบันรัฐสภาไทย เพราะการจัดการปัญหาด้วยเครื่องมือทางการทหารได้ทำให้เกิดวงจรอุบาทว์ทางการเมือง กล่าวคือ มีการล้มรัฐธรรมนูญและรัฐสภาไปพร้อมๆกัน ซึ่งเห็นได้ว่าเสถียรภาพของรัฐสภาขาดความมั่นคงและตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มทุนที่เข้ามาใช้รัฐสภาเป็นทางผ่านเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงธุรกิจ ธุรกิจทุจริตให้ถูกต้องตามกฎหมาย หรือก่อให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนกับการใช้อำนาจรัฐที่ถือครองอยู่ การพัฒนารัฐสภาไทยให้มีสถานภาพความเป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็งจึงต้องเริ่มจากประชาชนในฐานะพลเมืองที่พร้อมเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง ทั้งนี้ทั้งนั้นในทางตรงข้ามทางอ้อมเพื่อคอยกระตุ้นเตือนการทำหน้าที่ของฝ่ายนักการเมือง รวมทั้งคอยสนับสนุนในสิ่งที่บรรโลงต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และการคอยคัดค้านหรือต้านทานการใช้อำนาจในทางมิชอบ ในขณะเดียวกันทั้งทุกภาคส่วนจะต้องมีความตั้งใจและการผลักดันให้เกิดการกระบวนการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ ยุติธรรม และเชื่อถือได้ เพื่อคัดกรองนักการเมืองที่มีคุณภาพเข้ามาสู่รัฐสภา ให้มีสภาพเป็นนักการเมืองที่เป็นผู้แทนผู้ทรงเกียรติ มีความพร้อมในการทำงานรับใช้ประเทศชาติและสังคม บทที่ 8 หลักจริยธรรมคุณธรรมกับการพัฒนาทางการเมืองไทย สรุปได้ว่าประชาธิปไตยของประเทศไทยได้พัฒนาผ่านขั้นตอนต่างๆ นับตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2475 เป็นต้นมา หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงทางการปกครองสังคมไทยตกอยู่ภายใต้ระบอบที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาทางการเมืองไทยเรื่อยมา ซึ่งมีอยู่สามระบบคือ ระบบเจ้าขุนมูลนาย ระบบราชการ และระบบความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์ เป็นปัญหาสะสมที่มีอยู่ในสังคมไทย ซึ่งได้มีนักวิชาการหลายท่านได้พยายามเสนอ แนะนำวิชาการแก้ไขปัญหา เช่น การนำกระบวนการพัฒนาจริยธรรมและการส่งเสริมให้มีความรู้รูปแบบต่างๆ มาปรับใช้อย่างจริงจังกับสังคมไทย พร้อมทั้งกระบวนการการพัฒนาการเมืองภาคประชาชนให้มีความเข้มแข็ง เพื่อนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางการพัฒนาทางการเมืองไทยในอนาคต จากข้อมูลทางการเมืองในอดีตจนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ใช่จะได้มาโดยง่ายดาย ไม่ได้มาจากปลายปากกา กระบอกปืน และไม่ได้มาจากการต่อสู้ที่ถนนราชดำเนินฉากเดียวจบ แต่เป็นกระบวนการทางการที่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานพอสมควร ตลอดระยะเวลากว่า 8 ทศวรรษแห่งแหล่งการเมืองของประเทศไทย ต้องมีการต่อสู้ เรียนรู้ร่วมกันพัฒนาและส่งเสริมในการให้คนในสังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง การบ่มเพาะจริยธรรม คุณธรรม และวัฒนธรรมทางการเมืองแบบประชาธิปไตยโดยผ่านการศึกษาอบรม จากการให้ประชาชนมีการศรัทธาต่อระบบประชาธิปไตย มีบุคลิกภาพประชาธิปไตยที่ดี กับผมนายเอกพจน์ หว้าน้ำฆำ ขอจบการนำเสนอวิชาการพัฒนาทางการเมืองและตำราเรื่องพลวัตทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ